เลิกถามตัวเองแบบนี้นะครับถ้าอยากขายดี มีคนถามผมเยอะมากคำถามยอดฮิตคืออะไรรู้ป่ะ ขายอะไรดีออนไลน์อาจารย์บอกมาเลยหนูขายอะไรดีขายอะไรแล้วรวยอาจารย์บอกมาเลยหนูจะไปขายสิ่งนั้นทันที คำถามนี้คำถามที่ผิดมากแล้วใครที่ถามแบบนี้คือไปผิดทางแล้วจะไม่มีทางรวยแล้วเขาจะไม่รุ่งในโลกออนไลน์ อยากรู้คำตอบไหมครับ อย่างแรกต้องทบทวนก่อนอย่าถามคำนี้อย่าถามบอกว่า ขายอะไรดีแล้วรวยนั่นเป็นคำถามที่ผิด คำถามที่ถูกคือ รับใช้ผู้คนเยอะๆยังไงดี แก้ไขปัญหาผู้คนเยอะๆยังไงดี ถ้าคุณอยากจะเป็น มีเงิน10 ล้านอย่างรวดเร็ว แก้ไขปัญหาให้คนล้านคน ชาร์จคนละ10 บาท คุณได้10 ล้าน หรือแก้ไขปัญหาคนที่จ่ายเงินให้คุณ100 บาทเอาแค่แสนคนพอคุณก็ได้10 ล้าน แก้ไขปัญหาให้คนนี่คือ สัจธรรมของโลกนี่คือตั้งแต่สมัยไหนมันโลกมันถูกสร้างขึ้นมาอย่างนี้มนุษย์รับใช้ซึ่งกันและกัน และมันเข้ามาถึงวงการธุรกิจด้วยคือไม่ว่าใครจะว่านักธุรกิจคนไหนหรืออะไรก็ตามมันก็มีบ้างนักธุรกิจ ที่โกงคนอื่นอะไรอย่างนี้แต่อยู่ได้ไม่นานหรอก มันอยู่ไม่ได้ไม่นานความการโกงคนอื่นการเอาเปรียบคนอื่นมันอยู่ได้ไม่นานมันแป๊บเดียว คนที่ทำธุรกิจยั่งยืนเขาเข้าใจสิ่งนี้ว่า ความซื่อสัตย์ ความเชื่อใจ เป็นพื้นฐานของทุกธุรกิจ และทำให้คุณอยู่ยั่งยืนนานได้และร่ำรวยขึ้นตลอด ฉะนั้นคำถามที่อยู่ในหัวคุณควรจะเป็น ฉันจะรับใช้ผู้คนแก้ปัญหาผู้คนเยอะๆได้ยังไง นั่นคือคำถามแรก และถ้าคำถามที่สองคุณตามมาอีกก็คือว่า ฉันจะดึงศักยภาพตัวเองอะไรที่มันเป็นตัวตนที่แตกต่างของฉันเนี่ย ที่มันมีคนฉันคนเดียวเนี่ยที่รับใช้เขาได้เนี่ย ที่มันแตกต่างกับคนอื่นในวิธีการที่คนอื่นรับใช้ได้หมดเลย นั่นแหละคุณเริ่มที่จะแบบ รู้สึกดีรู้สึกว่าตัวเองนี่มีคุณค่ารู้สึกตัวเองมีอะไรที่พิเศษ นั่นแหละเมื่อเอาคุณขุดเอาของที่มันพิเศษของคุณที่แตกต่างจากคนอื่นเอามารับใช้เขา ในแบบของคุณเอง อันนี้ก็ต้องค้นหากันหน่อยหนึ่ง อันที่สามคำถามที่สามคือ ฉันจะชาร์จหรือว่า ได้รับรางวัล ราคาเท่าไหร่ดี ผมบอกได้เลยนะข้อ3เนี่ยมันทำให้คนหลายคนจนทั้งชีวิต ถึงแม้ผ่านข้อ1ข้อ2แล้ว เพราะเขารู้สึกผิด กับการชาร์จเงินคน เขารู้สึกผิดมากแล้วเขาก็จะบอกว่า ไม่ต้องหรอก ฟรี แต่ว่าข้างในเนี่ยรู้สึกขาดตลอดบางทีก็รู้สึกว่าเขาถูกเอาเปรียบ แต่ถ้าคุณอยากจะได้หมดทุกอย่างเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ ข้อ3คุณต้องผ่าน มันไม่ได้หมายความว่าคุณชาร์จตังค์ที่เอาเยอะกว่าหรือว่า เอาเปรียบเขาหรืออะไรก็ตาม แต่ คุณต้องเข้าใจว่า คนน่ะ เขาจะให้ค่าสิ่งที่เขาจ่ายเท่านั้น ลูกค้าคุณที่คุณไปช่วยเขารับใช้เขาบางคนคุณจะรู้สึกไหมบางทีคุณให้ของฟรีแล้วเขาไม่เห็นค่าเลยเราก็มานั่งงงว่าทำไมเขาไม่เห็นค่าที่ฉันให้เขาเลย เป็นเพราะว่าคุณน่ะไม่ได้ให้คนที่คนนั้นน่ะลงทุนไปด้วย ถ้าเขาลงทุนถ้าเขาจ่ายตังค์เขาจะเห็นค่ามัน แล้วมันก็จะทำให้คุณเติบโตแล้วสามารถที่จะมีเงินไปต่อ เพิ่มขยายฐานการสร้างธุรกิจการรับใช้ผู้คนได้มากขึ้น ถ้าคุณไม่เข้าใจ logic นี้หรือการตรรกะแบบนี้ ตรรกะคุณผิดหรือว่าตรรกะคุณมีความรู้สึกผิดในการที่จะชาร์จตังค์คน แปลว่า เราจะขยายธุรกิจไม่ได้เลยแล้วการขยายธุรกิจคุณต้องคิดว่ามันคือการรับใช้คนมากขึ้นนี่ถ้าคุณเข้าใจจุดนี้ คุณจะโต and โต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 แล้วอยู่ได้ยั่งยืนเป็นธุรกิจที่ยั่งยืนนะครับเรื่องแบบนี้ผมสอนไว้มี2เรื่องที่ถ้าคุณอยากจะศึกษาเพิ่มเติมเนี่ยผมแนะนำเลยนะ ว่าวิธีการทำธุรกิจที่ใช่เลยแล้วเป็น basic แล้วมันเป็นอะไรที่ไปเรียน MBA ก็ไม่มีใครสอนนะสิ่งที่ผมเรียนนี่ผมเรียนมาจากริชาร์ดแบรนสันนะครับคนที่ประสบความสำเร็จจริงๆในการทำธุรกิจเป็นผู้สร้างแบรนด์ Virgin นะครับ Virgin ก็คือ หลายคนอาจจะรู้จักมี300บริษัทในแบรนด์ Virgin นะครับเป็นเซอร์ละเขาเป็นเซอร์ริชาร์ดแบรนสัน เป็นหลักการการทำธุรกิจที่บอกว่าถ้าคุณเข้าใจการทำธุรกิจหนึ่งอย่างหรือรู้หลักการการทำธุรกิจหนึ่งอย่างให้ประสบความสำเร็จคุณทำธุรกิจกี่อย่างก็ประสบความสำเร็จ ผมเอาหลักการเหล่านี้มาสรุปไว้ในหนังสือเสียงชื่อว่า ธุรกิจจากใจ กำไรที่สุด นะครับธุรกิจจากใจกำไรที่สุด นี่เป็นคอร์สเลยคอร์สนี้เป็นคอร์สที่แบบ สรุปรวบยอดมาผมแนะนำให้ทุกคนไปเรียนเพราะคุณจะเข้าใจถึงหัวใจของการทำธุรกิจที่ไม่มีทางขาดทุนไม่มีทางล้มเหลวมันจะประหยัดเวลาประหยัดเงินให้คุณเป็นล้านๆบางคนที่สูญเสียเงินเป็นล้านๆจากการทำธุรกิจเนี่ยคุณต้องเข้าใจว่าการทำธุรกิจมันมีหลักการ ที่มันจะปกปิดประตูการขาดทุนไปเลย ถ้าคุณเข้าใจเรื่องนี้ผมแนะนำคอร์สนี้นะครับถ้าใครสนใจเป็นคอร์สหนังสือเสียงนะครับ ราคาปกติอยู่ที่ 4,900 บาทนะครับถ้าใครสนใจคอร์สนี้เนี่ยสามารถลงทะเบียนได้CF หรือไม่ก็ inbox เข้ามาในเพจของผมนะครับเพจ Bundit Ungrangsee มีคนตาม 1,300,000 คนเช็คเรื่องนี้ด้วยนะครับเพราะว่าบางทีมีมิจฉาชีพแทรกแซง ก็ลดให้เหลือ 3,900 บาทสำหรับคนที่ดูคลิปนี้เท่านั้นนะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากจะ รู้ความพิเศษของตัวเอง ดึงของของตัวเองผมแนะนำเลยไปเรียนคอร์สชื่อว่าหาตัวคุณไม่พบก็เป็นหนังสือเสียงเหมือนกันราคาปกติอยู่ที่ 3,900 บาทนะครับถ้าใครดูคลิปนี้ก็จะเหลือ 2,900 บาท อันนี้ <laughs> เห็นเป็นทีมงานเห็นอยู่ใกล้ๆเลยหยิบส่งมาให้นะครับทีมงานอยู่นี่ ถ้าใครสนใจก็เช็ครายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถไปที่เว็บไซต์ bundit.org นะครับ bundit.org หรือไม่ก็คุยกับทีมงานของผมให้เขาส่งรายละเอียดให้เพิ่มเติม หรือไม่จะไปที่ละ @bundit @bundit ถ้าสองอันพร้อมกันนะครับ ไปซื้อเป็นเซ็ตผมแนะนำเลยซื้อเป็นเซ็ตไปเลยนะครับ ประหยัดมากขึ้นคู่หนึ่ง4,900จบโอเค <laughs> แล้วก็จะเรียนเป็นออนไลน์ก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องเรียนเป็นซีดีแล้วก็ติดต่อทีมงานของผมนะครับ ผม Bundit Ungrangsee ขอให้พรทุกคนให้ประสบความสำเร็จในโลกออนไลน์และก็ขายของได้เยอะนะครับ แล้วก็มีความสุขเยอะๆเป็นตัวเองที่มีพลังทั้งชีวิต บ๊ายบาย